เขาบอกว่าไม่ให้พูดกับเด็กทารก ว่าอ้วนจะทำให้ป่วยจริงปะคะ เด็กทารกว่าอ้วนหมายความว่าอะไรกูเห็นมันทักกันเต็มไปหมดว่าอ้วน มึงฟังกู เวลาเด็กมันจะป่วย มันมีเหตุของความป่วย มึงไม่สามารถไปดอกอีอ้วนอีอ้วนอีเด็กอ้วนอีเด็กวันยันวอยุนตาเด็กอ้วนอีซีอิ๊วดำตาเด็กอ้วนอียันวอยุน มึงไม่สามารถไปชี้หน้าด่าเด็กแล้วเด็กจะป่วย มันเป็นไปไม่ได้ มึงสติ มึงไม่สามารถไปชี้หน้าเด็ก อีอ้วนแล้วมันป่วยร้องแววแววพาไปหาหมอไข้ขึ้น40องศา มึง คนจะป่วยต้องมีเหตุในการป่วย ไม่ใช่มันป่วยเพราะมึงไปบอกว่ามันอ้วนไม่ใช่มึงไปบูลลี่เด็กว่ามันอ้วน ไม่ใช่มึงไปทับถมเด็กว่ามันอ้วน มึงก็อ้วน มึงน่ะป่วย มึงไม่ใช่ป่วยเพราะมึงอ้วนอย่างเดียวมึงป่วยทางใจด้วยมึงป่วยทางสมองด้วยถ้ามึงคิดว่ามึงพูดว่าเด็กอ้วนเนี่ยคือจะทำให้เด็กป่วยเนี่ย มึงอะป่วยคนแรกเลยไม่ใช่เด็กมึงน่ะป่วย กูว่ามึงป่วยทางสมองอะแหละ โอ้ย มึงดูแล้วกันว่าทุกวันนี้กูต้องเจออะไร มึงดูเอานะทุกวันนี้กูต้องเจอกับอะไรบ้าง มึงดู แล้วมึงจะไม่ให้กูด่า มึงดู มึงดูสิ บูลลี่เด็กว่าอ้วนเด็กจะป่วย มึงดู ชมเด็กว่าน่ารักผีจะมาเอาเด็กไปมึงดู ผีจะมาเอาเด็กเอาไปยังไงก่อน อุ้มไปยังไงเหรอลอยไปเหรอ เอาไปยังไง ขับรถไปเหรอหรือมันเช่าแก๊ปมาเหรอมันเรียกแก๊ปมาเหรอเรียกแก๊ปไปมารับไปเหรอ ชมเด็กว่าน่ารักผีจะมาเอาเด็กไปคือจู่ๆลูกมึงจะหายออกจากบ้านไปหรือว่าจะเปไปหรือยังไง เนี่ยปัญญาอ่อน มึงเข้าใจคำว่าปัญญาอ่อนที่กูด่าหรือยัง เนี่ยปัญญาอ่อน อะไรปัญญาอ่อนไหมเด็กหัวเราะคนเดียว เด็กทารกเด็กเล็กหัวเราะคนเดียวเท่ากับแม่ซื้อมาคุยด้วย แม่ซื้อมาคุยด้วย เด็กเล่นเด็กหัวเราะเองเด็กมึงเด็ก สมัยเด็กๆกูยังเล่นลำกระบี่กระบองด้วยตัวกูเองเลยจินตนาการว่ากูเนี่ยเป็นวิทยายุทธแบบในหนังจีนห่อเหินเดินอากาศฟันกระบี่เองคนเดียวแสดงว่ากูเล่นกับมือซื้อน่ะ สมัยมึงเรียนหนังสือใหม่ๆอ่ะมึงเอาขโมยชอล์กครูที่โรงเรียนอ่ะมาเขียนกระดานบ้านมึงมาเขียนฝาผนังบ้านมึงอ่ะแล้วมึงก็ยืนคุยคนเดียวคือมึงคุยกับแม่ซื้อเหรอ คือมึงกำลังสอนแม่ซื้ออยู่ มึงเคยไหมจินตนาการสมัยเด็กมึงมาลองจินตนาการดู มึงปลอมตัวเป็นครูเวลามาอยู่บ้านนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนวิชาคุยกับใครคุยกับไก่ คุยกับหมาคุยกับแมวไหนแม่ซื้อ มึงคุยเองคนเดียวเด็กมันก็เหมือนกันมันเป็นเด็ก มันเห็นอะไรมันก็หัวเราะไปตามเหตุตามปัจจัยของมันเองมันเป็นเด็ก มึงยังคุยนั่งเล่นขายของกินอะไรทำอะไรมึงยังเล่นขายของเองคนเดียวเลยเอาวันนี้เอาต้มนี้เอาต้มนี้ไปก่อนนะอันนี้เดี๋ยวผัดให้ มึงยังนั่งเล่นเองคนเดียวได้เลยมึงนั่งเล่นกับแม่ซื้อเหรอ กูถามแค่เนี้ย โอ้ย มึงหัดอยู่กับความจริงกันบ้าง ความจริงในสมองมึงนะไม่มีเลยมีแต่เรื่องเพ้อเจ้อไร้สาระแล้วมึงก็เชื่อตามๆกันมาแล้วมึงก็ไม่พิจารณาตามหลักเหตุผล มึงไม่พิจารณาตามเงื่อนต้นเงื่อนปลายความจริงคืออะไรอะไรคือความเชื่อ มึงจะไปเชื่อตามความเชื่อไม่ได้มึงต้องเชื่อตามความจริง พรุ่งนี้กฐินวัดป่านาคำน้อยไม่ได้ไปอาจารย์เพิ่งกลับมางานกฐินอาจารย์ไม่ว่าพรุ่งนี้อาจารย์มีบรรยายธรรม ที่บริษัทหมอเสง1,000 คน รับงานไว้ก่อนหน้านี้แล้ว พรุ่งนี้ 11 โมงถึงเที่ยง 1,000 คน บริษัทหมอเสง รังสิตปทุมธานี ออกจากบ้านแต่เช้าเหมือนกันเพราะผู้บริหารก็อยากเจออาจารย์ก่อน อ้าว <coughs> กูก็อยู่หน้านี้ตั้งนานไม่ได้ดูว่ามันปิดไปแล้ว ก็ว่าทำไมจอมันดับ <coughs> 3 ทุ่มครึ่งออกเด้อ แล้วงอนไหลตายเหรอคะไหลตายทำไมล่ะมันก็ตายตามเหตุตามปัจจัยของมันไงก็มันไหลตายอ่ะ ก็คนมันถึงเวลาในการตายมันก็ตายมันจะไหลไปไหนล่ะ มีชัยไปไหนครับมันก็ไปนอนแล้วสิ มึงจะให้มันมาขุกอยู่นี่แล้วไงแม่มันมารับกลับบ้านไปแล้ว มึงจะให้มันมาอยู่อะไรกูทุกวันทั้งวันล่ะ อีมีชัย วันนี้กูไปเจอดาราคนหนึ่งมาชื่ออะไรวะที่กูไลฟ์สดเมื่อตอนช่วงกลางวันอ่ะผู้ชายอ่ะ ชื่ออะไรวะ ที่ไลฟ์สดที่นั่งข้างนี้กูอ่ะที่หล่อๆอ่ะคนเนี้ยแล้วก็จะมีคนหนึ่งเนี่ยที่หน้าเข้มๆอ่ะไอคนเนี้ยคือใคร กูจำชื่อไม่ได้ที่เป็นดารา มาวิน กูจำชื่อเขาไม่ได้นะเขาชื่อมาวินคนเนี้ย เขาบอกว่าเขาชอบมากเลย คลิปที่กูพูดเรื่อง อะไรนะ เรื่องแมวเขาบอกเขาขำมากเรื่องแมวเนี่ยเป็นเรื่องที่ฮาสำหรับเขามากเขาบอกกูเล่ามันมากกูเล่าฮามากเรื่องแมว เขาเห็นกูก็ตกใจมากกูก็ตกใจตามเขาพอเห็นกูก็เขาตกใจกูก็ตกใจต่างคนต่างตกใจว่าตกใจอะไร รีบเดินเข้ามาบอกโอ้ยอาจารย์เบียร์มาแล้วดีใจมากกูก็ตกใจตามเขาอะนะ อะไรวะกูก็ยืนแป๊บหนึ่งกูก็ยืนอึ้งอยู่แป๊บหนึ่ง โอ้ยดีใจแบบเขาดีใจมากดีใจแบบออกนอกหน้านอกตาสุดๆ พอดีวันนี้กูลืมเอากระโถนไป ไม่รู้ใครเขาเก็บกระโถนขึ้นบ้านกูมาปกติกูจะเอากระโถนเก็บไว้ในรถแอดมินเพราะว่าเวลาไปออกรายการต้องเอากระโถนไปทุกรายการแล้วรายการเนี่ยเขา request นะว่าต้องเอากระโถนไปด้วยปรากฏไม่ได้เอาไป กระโถนมาอยู่ในบ้านกูได้ยังไงไม่รู้ปกติอยู่ในรถ นี่ก็มีกูโถนกูเขวี้ยงแล้วโทษฐานออกนอกหน้าเกินไปกูเขวี้ยงจริงๆ เขาบอกเขาชอบมากโอ้ยอาจารย์แบบติดตามมานานตามดูมานานวันนี้เจอตัวจริงแล้วชอบมากเขาบอกว่าเขา cancel งานเลยนะเขาน่ะมีงานต่ออีก2งานงานรีวิวสินค้าอะไรก็ไม่รู้เขา cancel เลยเขารออยู่ฟังกูอ่ะฟังกูอัดรายการอ่ะฟังอยู่เกือบจบนะ แล้วสักพักหนึ่งเขาก็ออกไป กูชอบมากเขาตื่นเต้นมากกูเจอกูแบบ นั่งแบบเจียมเจียมมากโอ้ยดีมากครับอาจารย์ผมชอบอาจารย์มากผมโอ้ยผมแบบนั่งแบบโอ้ยผมแบบผมดีใจผมแบบโอ้ยแบบเขินมากเลยผมชอบอาจารย์จริงๆผมชอบอาจารย์พูดมากเลย ถ้ากระโถนอยู่ในมือกูก็ตีกระบาล กูตีกระบาลเลยโมหะแล้วเกินหลงแล้วเกินอะนะ แซวเล่นแซวเล่น ไอ้คนข้างๆกูหน้าคมๆนี่ก็อีกคนหนึ่งอีนี่ขำเก่งแล้วก็ไม่รู้จะขำหาขำเหวอะไรนักหนา โอ้ยขำแบบพิสดารมากกูเกิดมากูไม่เคยเจอใครขำอร่อยขนาดมันนะ ขำได้แบบกูฟังการขำของมันแล้วกูเห็นมันขำแล้วกูจะขำตามมาเลย มันขำอร่อยเหลือเกินอะนะกูก็จำชื่ออะไรคนนี้จำไม่ได้กูก็จำไม่ได้ทั้งสองคนใครเป็นใครไม่รู้กูก็นึกหน้าไม่ออกกูนึกหน้าออกกูเคยเห็นหน้าอยู่แต่กูนึกชื่อไม่ออกว่าคือใคร นอนตอนเย็นจะโดนผีผ้าอ้อมหลอกจริงไหมคะ มาอีกแล้วผีผ้าอ้อม มึงเคยเจอเหรอผีผ้าอ้อมหน้าตาเป็นยังไง อะมีขี้ติดมาด้วยไหม ผ้าอ้อมเนี่ยเขาเอาไว้พันตูดเด็กสมัยก่อนยังไม่มีแพมเพิร์ส และเด็กก็ขี้ออกมาเลอะผ้าอ้อม คือผ้าอ้อมเนี่ยต้องมีขี้ติดไหมผีผ้าอ้อมมึงเนี่ยที่บอกผีผ้าอ้อมเนี่ยต้องมีขี้มีเยี่ยวติดมาด้วยไหม สภาพมันเป็นยังไงเหรอ คือมาเป็นผืน หรือยังไง หรือผ้าอ้อมเดี๋ยวนี้ผีผ้าอ้อมเนี่ย นวัตกรรมของผ้าอ้อมทุกวันนี้เนี่ยยังเปลี่ยนไปเป็นแพมเพิร์สนะแล้วผีผ้าอ้อมของมึงยังไม่เปลี่ยนเป็นผีแพมเพิร์สอีกเหรอ ว่าควรจะเปลี่ยนชื่อได้แล้วนะจากผีผ้าอ้อมเนี่ยควรเป็นผีแพมเพิร์สได้แล้วนะเพราะทุกวันนี้นวัตกรรมมันเปลี่ยนไปแล้วนะเป็นผีผ้าอ้อมจากผีผ้าอ้อมเนี่ยเป็นผีแพมเพิร์สได้แล้วนะกูแนะนำให้เปลี่ยนนิดนึง เลิกเรียกคำว่าผีผ้าอ้อมเปลี่ยนเป็นผีแพมเพิร์ส ยุคสมัยเขาเปลี่ยนไปแล้วมึงยังจมปักอยู่กับที่เดิมอยู่เลยว่าผีผ้าอ้อมจะมาหลอกมึงตอนนอนเย็นนอนตอนเย็น ผีแพมเพิร์สนะ ซับน้ำดีกว่าผ้าอ้อมเยอะใช้แล้วทิ้งไม่ต้องไปซัก ผ้าอ้อมเนี่ยประหยัดจริงแต่ลำบากมึง เดี๋ยวนี้เขาไม่ลำบากกันแล้วเพราะอะไร มันเสียเวลามึงต้องทำงาน ไปหาเงินเถอะซื้อผ้าอ้อมมาใช้นะ ผีผ้าอ้อมน่ารัก กูว่าน่ารักสู้ผีแพมเพิร์สไม่ได้ ผีผ้าอ้อมมันเป็นผ้าใช่ไหมผีแพมเพิร์สมันก็จะเป็นโค้งๆมีแบบความนุ่มฟูอย่างเงี้ยกูก็ว่าน่ารักดีนะ มึงไม่ต้องไปกลัวหรอกมึงนอนไปเถอะตอนเย็นน่ะ ถ้ามึงมีกิจการงานต้องพักผ่อนก่อนตื่นไปทำงานต่อมึงนอนไปเถอะ ไม่มีผีแพมเพิร์สที่ไหนมาหลอกมึงหรอกกูแนะนำนะน่ารักนุ่มๆดีถ้ามันมาหลอกมึงมึงก็จิ้มมันนะ จิ้มมันหน่อยนุ่มๆดี ขอยืมมานอนต่อก็ได้ขอหนุนหน่อยกูว่าน่าจะนิ่มพอสมควรนะ ฟังดูแล้วน่าจะน่ารักดี ถ้ามึงจะได้ไม่กลัวนะผีผ้าอ้อมมาดูน่ากลัวไงเอาผีแพมเพิร์สดีกว่าดูน่ารัก ปีกุลปีชง 100% ทำไงดีคะ วิธีการง่ายที่เดียวคือเลิกปัญญาอ่อนจ้ะถ้ามึงเลิกปัญญาอ่อนชีวิตมึงจะไม่มีปีชง กูเลิกปัญญาอ่อนแล้วชีวิตกูนับจากวันที่กูเลิกปัญญาอ่อนกูไม่เคยมีปีชงอีกเลยในชีวิตกูและจะไม่มีอีกเลยตลอดกาลยาวนาน นับจากวันที่กูเลิกปัญญาอ่อนจนถึงวันนี้และจะวันต่อๆไปจนวันกูตาย ชีวิตกูจะไม่มีปีชง ถ้าชีวิตมึงไม่อยากมีปีชงมึงเลิกปัญญาอ่อน เรื่องปีชง ถ้ามึงเลิกปัญญาอ่อนเรื่องปีชงในชีวิตมึงจะไม่มีปีชงอีกต่อไป มึงจะไม่มีความทุกข์เรื่องปีชงอีกต่อไป มึงจะไม่มีความหวาดระแวงหวาดกลัวกับเรื่องปีชงอีกต่อไป จบ ดอกไม้สวยดอกกล้วยไม้เขาส่งมาให้เขาเป็นโรงงานขายดอกไม้เดอะออคิดหรือเปล่ากูจำไม่ได้นะกูเนี่ยไม่แน่ใจเดี๋ยวบอกชื่อบริษัทผิดอีกเดี๋ยวเสือกไปบอกชื่อคู่แข่งเขานะวุ่นวายเลยนะ ว้าวุ่นเลยกูก็จำไม่ได้ด้วยว่าเรียกว่าบริษัทไหนเนี่ยแต่เขาบอกเขาส่งให้กูเนี่ยบอกว่าไม่ต้องโปรโมทเลยเขาส่งเพราะความรักอะ ความรักความเอ็นดูความแบบ กูก็ไม่อยากจะใช้คำว่าศรัทธาแต่เขาใช้คำว่าศรัทธาเนี่ยแหละแต่กูพยายามหลีกเลี่ยงคำนี้ คือเขาแบบเป็นแฟนคลับอะ เขาส่งดอกไม้กล้วยไม้นี่มันนี่แค่ส่วนเดียวนะมึงมีเต็มบ้านเลย ประมาณ 60-70 กระถางได้มั้งถึงหรือเปล่ากูไม่แน่ใจอะนะแต่เยอะอะ เยอะมากมาลางมาเลืองมาก อันนี้คือต้นจริงนะไม่ใช่ดอกไม้อย่างเดียวนะต้นจริงนะ ต้นจริงปลูกจริงรดน้ำได้ กล้วยไม้ส่งให้กูบานเลยนี่คือส่วนเดียวนะหน้าบ้านอีกเพียบแขวนเต็มรั้วไปหมดตอนเนี้ย เขาส่งมาให้เขาบอกเดี๋ยวเหี่ยวจะส่งมาอีก ซื้อรถมาแล้วทะเบียนมันบวกได้7ที่มันเป็นเลขไม่ดีแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นไหมคะเนี่ยอาการเดียวกันเลิกปัญญาอ่อนเรื่องตัวเลข แล้วชีวิตมึงจะไม่มานั่งทุกข์ใจเรื่องตัวเลขอีกเลย เลิกปัญญาอ่อนเอาเลขทะเบียนบ้านทะเบียนรถไปบวกกันแล้วได้ผลรวมเลิกปัญญาอ่อนเลิกเอาเลขมาบวกกัน มึงไม่บวกกันมันก็ไม่ได้เลข7แต่มึงไปปัญญาอ่อนบวกเลขตามหมอดูบอกมึงมา สุดท้ายมึงก็มานั่งทุกข์ใจจากเลข แล้วมึงก็มานั่งปัญญาอ่อนว่าเลข7ไม่ดีตกดาวเสาร์จะมีความทะเลาะเบาะแว้งมีปัญหาวุ่นวายในชีวิต เนี่ยถ้ามึงเลิกปัญญาอ่อนมึงจะไม่ทุกข์ใจจากตัวเลขอีกเลย กูยกตัวอย่างครั้งหนึ่งกูเลิกปัญญาอ่อนเรื่องตัวเลข ทุกวันนี้กูไม่มีความทุกข์เรื่องตัวเลขอีกเลย จบ ง่ายไหมง่ายมาก ง่ายนิดเดียว วิธีการแก้คืออะไรเลิกปัญญาอ่อน เมื่อมึงเลิกปัญญาอ่อนชีวิตมึงจะง่ายนิดเดียว ไปแล้วขอตัว สามทุ่มครึ่ง กูได้เวลาไปทำอะไรของกูบ้างแล้ว ถึงที่สุดแล้วขอทุกคนปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเถิดสาธุอนุโมทนาทุกคนนะ ปกติไลฟ์สด3 ชั่วโมง ทุกวันนี้กูไม่เหลืออะไรแล้วไปออกรายการอย่างเดียวแต่ก็เป็นประโยชน์ ไม่ได้ไลฟ์สด แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย เราก็ได้ประโยชน์จากการที่เราเนี่ยไปออกรายการทำให้คนหมู่มากเนี่ยได้มีโอกาสในการได้ยินได้ฟัง มากขึ้น เคาะทำไมคะเคาะให้มึงถาม แค่นั้นเลย ขอให้มึงถาม กูยังเมตตามึงนะกูยังใช้คำว่าเคาะให้มึงถาม ถ้าอีกนิดเดียวเนี่ยกูจะใช้คำว่าเคาะให้หมาถาม